ก็ก่อนที่จะเริ่มเรื่องก็ฝากกดไลค์คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ ช่วงนี้ช่องโดนปิดกั้นมากๆเลยยังไงก็ฝากคอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์กดสติกเกอร์หรือว่าอะไรก็ได้นะครับ ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ช้าไปหน่อยนะ ไปเจอเรื่องใหญ่อะไรมานะ่ะ ดื่มน้ำหน่อยสิ น้ำหนัก 73.2 กิโลกรัม ค่าสุขภาพ 71 BMI 20.8% ไขมันในร่างกาย 17.5% ภูมิต้านทาน 71 ความว่องไวของสมอง 72 หอที่พยายามแทบตาย ทุ่มเทสุดตัวขนาดนี้ สุดท้ายตัวเลขมันแค่กระดิกนิดเดียว เปอร์เซ็นต์ไขมันลดลงแค่ 0.2% ส่วนน้ำหนักก็แทบจะไม่ขยับเลย เหลือเวลาเพียงแค่ครึ่งเดือนเท่านั้นสำหรับภารกิจนี้ดูเหมือนว่าจะต้องเร่งความเร็วในการฟิตเนสขึ้นมากกว่านี้แล้ว ฉันต้องการเพิ่มความเข้มข้นขึ้นมากกว่านี้หน่อย ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป และต้องปรับมื้ออาหารให้เหมาะสมด้วยนะ น้ำหนักของฉันมันยังขึ้นช้าอยู่เลย เอาล่ะ ขึ้นไปอาบน้ำกันเถอะ ยิ่งมองแล้วก็ยิ่งหล่อขึ้นนะเนี่ย อะไรถึงทำให้พูดจาหวานๆขนาดนี้น่ะ เจ้าปีศาจน้อยจู่ๆก็ควนคางอะไรขึ้นมาอีกละ ไม่ต้องอ้อมค้อมแล้ว พูดมาเลยว่าอยากทำอะไร อะไรกันเล่า ก็หิวแล้วนี่นะ การที่คุณทำผลงานได้ดี ก็จะมีรางวัลให้นะ นี่เป็นครั้งแรกเลยที่เห็นเขาแต่งตัวเป็นทางการขนาดนี้ ไม่นึกเลยว่ามันจะแตกต่างจากปกติไปคนละเรื่องเลย เป็นภาพที่ตัดกันอย่างชัดเจนกับผู้บริหารพุงพลุ่ยเหล่านั้นจริงๆ อาจารย์ดีคะห้องอาจารย์นี่สุดยอดไปเลยนะ มีนักเรียนทั้งหล่อเหลาแถมยังรวยออกมาด้วยคนน่ะได้ยินมาว่าสาวๆในมหาลัยเรา หลายคนก็เล็งเขาไว้หมดแล้ว แล้วนี่เขามีแฟนหรือยังเนี่ย เขาอาจจะยังไม่มีนะ เฮ้แล้วทำไมคุณถึงหน้าแดงขนาดนั้นล่ะ ฉันแค่ร้อนนิดหน่อยนะ ยังปฏิเสธอีกเหรอ ตกหลุมรักนักเรียนของคุณแล้วเหรอ ไม่นะ อย่าพูดอะไรสาระสิ แค่สายตาที่เธอมองเขาเมื่อกี้นี้ ก็แทบจะน้ำลายไหลออกมาแล้วจริงๆ แล้วพวกเธอสองคนเป็นคู่ที่เข้ากันได้ดีเลยนะ ความสัมพันธ์แบบอาจารย์กับนักเรียน มันก็ไม่มีอะไรผิดหรอกนะ คุณเสินขอบคุณสำหรับความมีน้ำใจของคุณ ที่บริจาคให้กับมหาลัยของพวกเรานะ อาจารย์ใหญ่ซูท่านสุภาพเกินไปแล้วยังไงซะผมก็เรียนอยู่ในมหาลัยนี้อยู่แล้ว นี่น่ะ ก็คือสิ่งที่ผมควรทำอยู่แล้วไม่ใช่หรือ นอกจากโครงการนี้แล้วทางมหาลัยยังมีโครงการอื่นๆที่จะส่งเสริมในอนาคต หากว่ามีความเหมาะสม เราหวังว่าคุณจะให้ความร่วมมือกับทางมหาลัยต่อไปนะ หากโครงการเหมาะสมก็จะพิจารณาอย่างแน่นอนครับ เพื่อนเพื่อนนักข่าวทั้งหลายถ่ายรูปกับเซินหยวน ให้เราหล่อนะแล้วก็เขียนบทความเพิ่มเติมลงในคอลัมน์ของเขาอีกสักหน่อยจำไว้ว่าเราต้องสร้างภาพให้เขาเป็นความภาคภูมิใจของมหาลัยของพวกเราได้ครับอาจารย์ใหญ่ซู ดูเหมือนว่าอาจารย์ใหญ่ซูจะเริ่มปูทางสำหรับเรื่องที่จะตามมาแล้วสิได้ แต่ว่าคนแก่ของฉันน่ะ มันไม่ขูดง่ายขนาดนั้นหรอกนะ ถ้าไม่ใช่เพราะภารกิจชื่อเสียงของระบบและก็รวมถึงสาวงามต่างชาติในมหาลัยของพวกเรา ฉันไม่มีทางเอาเงินไปลงทุนกับศูนย์บ่มเพาะธุรกิจอะไรนั่นดอกนะเฟ้ย ตอนนี้เสินหยวน รับผิดชอบอะไรอีกไหม ไม่ครับ เขารับผิดชอบแค่การผู้ประกอบการเท่านั้น จริงเหรอ เอาล่ะ เรามาตั้งให้เขาเป็นแบบอย่าง และมอบรางวัลนักศึกษาดีเด่น3อันดับแรกของมหาลัยปีนี้กันเถอะ แล้วก็เสนอชื่อเขาเป็นหนึ่งในนักศึกษา มหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดของมหาลัยด้วยนะ แต่ว่าผลการเรียนของเขาแย่มากเลย เขาแทบไม่ได้เข้าเรียนเทอมนี้เลย และแน่นอนว่าเขาต้องสอบตกแน่นอน นั่นนะไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรอยู่แล้ว เกณฑ์การคัดเลือกสำหรับทั้งสองหลักสูตรนี้ไม่ได้พิจารณาจากเกรดเพียงอย่างเดียว แต่ความสามารถก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเรียนเหล่านี้ไม่เพียงแต่สามารถสร้างผลกระทบภายในมหาลัยได้เท่านั้น แต่ยังสร้างความแตกต่างในการแข่งขันเพื่ออารมณ์ศึกษาได้อีกด้วย อาจารย์ใหญ่ การคิดมาอย่างรอบคอบ และมีแผนการใหญ่โต ผมเข้าใจแล้ว จะนำไปปฏิบัติตอนนี้เลย คุณเสินคะ รอสักครู่ค่ะ ฉันชื่อจ้านหยานหนี นักข่าวฝึกงานจากสถานีโทรทัศน์ซิงเฉิง ปลายเดือนนี้เรามีสัมภาษณ์นักศึกษามหาวิทยาลัยชื่อดังจากซิงเฉิงค่ะ ขอเชิญคุณมาร่วมสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ ขอข้อมูลติดต่อคุณไว้ก่อนนะ หากว่าว่างจริงๆ เดี๋ยวผมจะติดต่อกลับไป อาจารย์ดีมาแล้ว ถ้าเธอเข้าใจผิดว่าฉันมีความสัมพันธ์กับนักข่าวสาวคนนี้ มันจะต้องเป็นข่าวได้แน่ๆเลย ฉันต้องระวัง ไม่ให้ใครสงสัย ติดต่อฉันทางวีแชทได้เลยนะ ถ้าเรื่องไหนเป็นพิเศษน่ะ ฉันต้องไปก่อนแล้ว คุณเสินคะ คุณไม่อยากทานอาหารเย็นร่วมกันหน่อยเหรอคะ ไม่ว่างเนี่ย คืนนี้ฉันมีธุระต้องทำ ไปก่อนนะ เกือบได้เรื่องแล้วไหมล่ะ อาจารย์ดี ลูกศิษย์ของคุณนี่ไม่ได้เรื่องเลยนะ ไม่ยอมไปกินข้าวเย็น ทั้งๆที่นักข่าวสาวสวยชวนไปขนาดนั้นน่ะ บอสคะ หลังจากสอบทบทวนเมื่อวาน นี่คือรายชื่อคนที่ถูกคัดเลือกเข้า ฐานบ่มเพาะผู้ประกอบการค่ะ มีเพื่อนร่วมชั้นชาย2คน คือหยานซ่ง เลโมเจินหวัง แล้วก็นักศึกษาหญิงอีก5คนได้แก่ หลู่ซิงเย่ นักศึกษาชั้นปีที่4ในภาควิชาภาษาญี่ปุ่น ฉือจื้อชวน จากสาขาเต้นรำพื้นเมือง เพิงหย่าหยุน จากชั้นเรียนพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน อี้ฉา นักศึกษาปี1จากชินเจียง และเฉียวเลย ผู้ที่ชื่นชอบการคอสเพลย์ค่ะ และน้องสาวของฉัน จิ้งหาน ประเมินว่าอัตราส่วนการกระจายทุนควรแบ่งออกเป็น 3 ขั้นตอน 1. คุณในฐานะนักลงทุนจะถือครอง 70% และผู้ก่อตั้งโครงการจะถือครอง 30% 2. เมื่อคืนทุนแล้วจะโอนหุ้น20%ให้แก่ผู้เรียน ตามราคาประเมินของโครงการ และ 3. เมื่อผลกำไรที่คุณได้รับถึง 5 เท่าของเงินลงทุน คุณจะโอนหุ้น 20%ให้กับนักศึกษาตามราคาประเมินของโครงการ อัตราส่วนทุนสุทธิอยู่ที่ 70%สำหรับนักศึกษาและ 30%สำหรับนักลงทุน ฉันลงทุนในฐานะผู้ประกอบการ เพื่อขยายอิทธิพลและชื่อเสียงในมหาลัยเท่านั้น ฉันไม่คาดหวังเลยว่าจะได้เงินมากมายจากโครงการนี้ การกระจายทุนในลักษณะนี้สามารถกระตุ้นให้นักศึกษาเริ่มต้นธุรกิจตัวเองได้ แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเก็บเกี่ยวดอกไม้สีทองทั้งห้าหลอกนี้ อาจจะกล่าวได้ว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลย เธอได้นัดฉัน กับรุ่นพี่ลู่สิงแย่หรือยัง จากสาขาภาษาญี่ปุ่นวันนี้น่ะ ได้ได้ ฉันจะเรียกเธอเข้ามาตอนนี้เลย สวัสดีสันหยวน บ้าเอ้ย รุ่นพี่ที่เป็นสาวสวย ฉลาดและเป็นผู้ใหญ่แบบนี้ ฉันต้องควบคุมเธอได้ยากมากแน่ๆเลย สวัสดีสันหยวน สวัสดีสันหยวน ใช่แล้วรุ่นพี่มาแล้ว ยืนคุยกันคงไม่ดี มานั่งคุยกันตรงนี้เถอะนะ คุณมีแผนจะเปิดซูเปอร์มาร์เก็ตนอกมหาวิทยาลัยได้สร้างเครือข่ายร้านสะดวกซื้ออย่างโม่ตงไหลหรือเปล่า มันเป็นอุดมคติของฉันนะ แล้วทำไมโม่ตงไหลถึงได้ประสบความสำเร็จขนาดนี้ ฉันอยากฟังความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้น่ะ ฉันว่ามันอยู่ที่การแบ่งผลประโยชน์ นั่นแหละ ถ้าเถ้าแก่ยอมแบ่งเค้กให้กับพนักงาน มันก็สร้างชื่อเสียงที่ดีงามขึ้นมาได้เลย พอไปแข่งกับคู่แข่งแล้ว ก็ใช้ไพ่ตายอย่างราคาถูก บริการเลิศกับสวัสดิการพนักงานที่ดีเยี่ยม นั่นแหละ มันเลยบีบให้ซูเปอร์มาร์เก็ตอื่นๆแทบจะไม่มีที่ยืนได้เลย ดูเหมือนว่ากรณีของเหมาตงก็ถูกนำอธิบายอย่างละเอียดในคอร์ส EMBA ที่ฮ่องกงด้วย รุ่นพี่ ดูท่าจะเตรียมตัวมาดีจริงๆ แต่ถึงเวลานี้แล้ว ฉันต้องโชว์ฝีมือให้เธอเห็นสักหน่อยแล้วล่ะ ถูกแล้ว จริงๆ แล้วมันก็ไม่ได้มีแค่การแข่งขันกับคู่แข่งเท่านั้น มันยังมีรูปแบบการบริหาร การบริการ วัฒนธรรมองค์กร แล้วก็ยังมีซัพพลายเออร์ของพวกเขาด้วย กระทั่งการสนับสนุนจากภาครัฐท้องถิ่น ก็เป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกัน เรียกเลยว่ากอดเอาทั้งฟ้าดินและผู้คน มาครอบครองไว้หมดเลยล่ะ แต่ถ้าบริษัทแบบนี้จะไปโผล่ที่เมืองอื่น ความยากลำบากนั้นก็จะสูงเหมือนกัน แต่ก็นะ ความคิดของคุณนั้นกล้าหาญมากเลย ใช้ได้เลยล่ะ แต่ว่าค่อยๆลองทำไปก็แล้วกัน เอาล่ะ คุยเรื่องอื่นกันดีกว่านะ คุณเรียนภาษาญี่ปุ่นมาแท้ๆทำไมไม่ลองหางานเกี่ยวกับงานพวกแปลหรือว่าพวกบริษัทต่างชาติอะไรแบบนั้นล่ะ จริงๆ แล้วพ่อแม่ของฉันที่ทำงานในบริษัทญี่ปุ่นเลือกสาขานี้ให้ฉันน่ะ ตอนนั้นฉันไม่เข้าใจเลย ก็เลยเลือกแบบไม่คิด แล้วภาษาญี่ปุ่นของคุณเป็นยังไงบ้าง ก็พอไหวอยู่นะ ได้ทั้งใบรับรองระดับภาษาญี่ปุ่น JLPT สอบผ่าน J.TEST การประเมินภาษาญี่ปุ่นเชิงปฏิบัติ แล้วก็ยังสอบเอกญี่ปุ่นระดับ 8 ได้ด้วย อย่างนี้ก็แปลว่า ภาษาญี่ปุ่นของคุณ สามารถสื่อสารกับคนญี่ปุ่น ได้แบบสบายๆได้ใช่ไหม การสื่อสารในชีวิตประจำวันส่วนใหญ่นั้น ไม่มีปัญหาอะไรเลย เยี่ยมไปเลย อย่างแรกคือตัวรุ่นพี่เองก็มีคุณสมบัติที่ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว และอย่างที่สองพอเราสร้างความสัมพันธ์กับเธอได้ลงตัว เราก็สามารถใช้เธอเป็นจุดยุทธศาสตร์ เพื่อฝังแผนธุรกิจของเรา เข้าไปในเขต 11 ได้เลย ถึงเวลานั้น การได้ท่องเที่ยวไปในโลกที่เต็มไปด้วยสาวซากุระ มันจะมีความสุขสุดๆ แบบความสุขแบบนั้น เกินคำบรรยายไปแล้ว